ค่ะอาจารย์คะขอเป็นเจ้าภาพกฐิน3 วัดนะคะกฐินตกค้างนะคะ
อะไร อะไร
ตาคะ
คุณกลับพูดดิ
ที่ตาไม่ได้ยิน
เรื่องอะไรนี่เราจะพูดให้ฟังทั่วไปหมด
อ๋อ
จะมาพูดเฉพาะของเราสองโดยไม่มี
เอาวัดอะไรบ้างอะจำได้ป่ะ อ่ะไม่รู้เลยไม่รู้
น้ำหนักอะไรเลยนี่เสีย งานใหญ่ของเรา
ตาที่จะรู้เหรอ
พูดออกไปแต่ละคำละคำ
หลวงตาจะรู้เหรอ
เพื่อส่วนรวมเพราะฉะนั้นการพูดกับบุคคล
ตาที่จะนั่งอยู่นี่
โดยเฉพาะในส่วนรวมนี้เราจึงไม่อยากพูด
เอาชื่อมาดิ
บางทีก็หูหนวกใส่ไปเลย เพราะเราเรียนผลประโยชน์ส่วนใหญ่นี่
ได้ ตั้งใจตั้งใจ สิงคโปร์ 10,000 บาทครับ แถวนี้ครับ
ค่ะลูกศิษย์วัดป่ามหาชัยค่ะ
วัดป่ามหาชัยเหมือนกันครับลูกศิษย์
พอใจพอใจ
หลวงตาพอใจโมทนาด้วย
พอใจอิสวีกูดนะ อิสวีกูด thank you very much ทั้งได้ทุกแบบมันได้ทุกแบบเลย แบบเล่นแบบจริงแบบเด็กแบบอะไรได้หมดแต่ที่หมด พอใจพอใจโอ้ สิงคโปร์นะ เอาไป ทองคำเราก็มาเรื่อยๆทองคำที่จะเข้าทางหลวงประเภทน้ำไหลซึมค่อยซึมเรื่อยมาอย่างนี้ ส่วนใหญ่ผ่านไปแล้ว มีประเภทน้ำไหลซึมค่อยไหลมาอย่างนี้ มาเรื่อยๆเราคิดว่ายังมีช่องทางที่ทองคำจะไหลเข้าสู่ทางหลวง เราจึงได้อุตส่าห์พยายาม บิณฑบาตมันรบกวนอะไรพี่น้องทั้งหลายมาเรื่อยเพราะเราเห็นแก่ลูกหลานไทยของเรา เนื่องจากเราไปดู
วัดป่ามหาชัยครับว่าท่านมหาประกอบอยู่
คำ เอากา วะ
ขึ้นด้านนี้เลยอาจารย์ขึ้น
เอากาก็ สีผ้าน่าดูอยู่ สีผ้านี่สีผ้าหลวงปู่มั่น สีละ สีผ้าหลวงปู่มั่นโอ้เวลาท่านพิจารณา ย้อนถึงพระพุทธเจ้าสีผ้าทั้งหลายนี่โอ้นั่นเห็นไหมล่ะเพราะท่านเป็น สายโพธิสัตว์ ท่านบอกว่าท่านทำปรารถนาเป็นโพธิสัตว์เป็นพระพุทธเจ้า เมื่อเวลาภาวนาภาวนาเข้าไปพอจะเข้าได้เข้าเข็มที่ไร โพธิสัตว์จะผ่านเข้าเลย ทีนี้ก็เลยถอยถอยมา ทีนี้สั่งนี้อยากพ้นทุกข์เป็นกำลังเป็นพ้นทุกข์เป็นกำลัง จิตยิ่งอยากพ้นทุกข์มากก็มากเข้า แล้ว จิตเวลาจะเข้าได้ก็เข็มคือเข้าช่องที่จะผ่านไปได้นี้ สายโพธิสัตว์เข้ามาแล้ว แล้วสุดท้ายก็เลย มาประมวลพระพุทธเจ้าก็ยกให้ท่านเป็นศาสดาเอกของโลก หรือขนสัตว์ได้มากมายแต่กองผมภูมิศาสดาว่างั้น ไอ้เราก็ ความปรารถนาก็เป็นอย่างนั้นแต่นี่อยากพ้นทุกข์เป็นกำลังท่านว่างั้นนะ จึงขอลดคือของด ความปรารถนาเป็นพระเจ้า มาเป็นสาวกภูมิเราพ้นทุกข์แล้วเรา วาสนามากน้อยเพียงไรเอาแค่นี้ก็พอแล้วขอพ้นทุกข์ไปแล้วกันทั้งว่า เพราะความอยากพ้นทุกข์มันล้นพ้นท่านว่างั้นนะ สายโพธิญาณสายบุญญาณผ่านเข้ามาผ่านมานั่นแหละสายเดินของท่าน พอจะเข้าเจ้าพระเข็มทีไรมาท่านว่ามาทุกทีท่านเลยของด ขอหยุดเลย ขอเป็นธรรมดา เป็นสาวกภูมิธรรมดา พอจากนั้นจิตก็พุ่งเลยนั่นเห็นไหมล่ะพุ่งเลยเพราะฉะนั้นเวลาท่านหลุดพ้นจากทุกข์ไปแล้วเรื่องอะไรท่านพิจารณาจึงเป็นลวดลายของโพธิสัตว์อยู่โดยของพระพุทธเจ้า มีติดอยู่นั่นจนได้สั้นเรียกดูดอกผ้าสีผ้าเอาที่ละกำหนดดูนุ่น สีผ้าครั้งพุทธกาล มีสีผ้า สามชนิดท่านบอกได้ สีแต่เป็นสีแก่นขนุน สีเข้มสีกลางสีอ่อน เราก็เป็นคนดื้อปากเพราะเราก็เรียนมาแล้วสงสัยนะแล้วสีเหลืองนี้ ไม่มี พูดอย่างตัดปุ๊บเดียวไม่มีท่านวางกันเลย ท่านบอกเนี่ยสีที่ท่านใช้อยู่นั่น ท่านเรียนดูหมดแล้วนี่นะ อยู่ที่วัดมีกี่องค์อ่ะ
ที่นี่มีพระ14 องค์ครับผม
อยู่วัดนั้น วัดอะไร
วัดป่ามหาชัยครับผม
แต่ก่อนชื่อใครอยู่ที่นั่นนะ
เป็นวัดสร้างใหม่
ตั้งใหม่ที่ไหน
สร้างมาได้ 15 ปี
สัก 15 ปี
ครับผม
นี่เราเคยไปแล้วยังนะ
ยังไม่เคยครับผม
วัดองค์ไหนที่ผมเคยไปคนหนึ่ง
วัดอาจารย์สมบัติวัดหลวงตาทราย
สมบัติใช่แล้วคือสมบัติเคยไป วันนี้ยังไม่เคยไป
วัดที่ถวายวิทยุ คลื่น 96.75
ตั้งชื่อแล้วเหรอ
ครับผมที่ ทำหนังสือมากราบเรียนหลวงตาถวายไปตั้งแต่
หนังสือกับคนมันก็คนละอย่างมันอ่านกันไม่ออก เห็นคนไม่ต้องอ่านก็รู้ว่าคนเห็นหนังสือแล้วยังมาแล้วยังต้องอ่านอีกเนี่ยอันนี้ไม่ต้องอ่านเข้าใจไหมมันต่างกัน เดี๋ยวดีแล้วอยู่ที่นั่นให้อยู่จะเป็นสีผ้าจะเป็นสีผ้าทางของศาสดานะ ไม่ใช่สีผ้าเทวทัตเข้าใจไหม ให้ระวังไปอยู่ที่ไหนให้เป็นผู้นำทางที่ถูกที่ดี เรื่องพระเรานี่สวยงามอยู่ที่ศีลสมบัติ สมบัติคือศีล สมาธิสมบัติปัญญาสมบัติวิมุตติสมบัตินี่คือสมบัติของพระนอกนั้นอย่ายุ่งเข้าใจไหม ศีลธรรมนี้ประดับเขาแล้วเลิศเลยยิ่งกว่าสมบัติทั้งหลายในสามแดนโลกธาตุสู้ไม่ได้นั่นเนี่ยสมบัตินี้เราเป็นผู้บำเพ็ญเพื่อสมบัติอันนี้เพราะงั้นใครจึงอนุโมทนาสาธุการกราบไหว้บูชา ในปฏิปทาของเราที่ก้าวเดินเพื่อสมบัติทั้งหลายเหล่านี้ด้วยสุปฏิปันโนอุชุญายาสามิกิปฏิปันโน นี่แหละเป็นทางที่จะก้าวเดินเข้าสู่สมบัติมหาสมบัติ คือนิพพาน ตั้งใจปฏิบัติ ไปอยู่ที่ไหนให้สง่างามพระเรา งามด้วยศีลสมบัติสมาธิสมบัติ ปัญญาสมบัติวิมุตติสมบัติที่ความหลุดพ้น เมื่อศีลสมาธิปัญญาเข้าถึงแล้วกับถึงวิมุตตินี่แหละสมบัติของพระเรานอกนั้นไม่ใช่ละ ถึงจะแต่งแบบไหนมาก็คือลิงทั้งตัว สวยเท่าไหร่งามเท่าไหร่แบบโลกกลายเป็นลิงไปหมด โลกเขาแบบสวยงามก็สวยงามตามสังคมยอมรับ มนุษย์ในมนุษย์เราแต่พระเราไปแต่งแบบ ท่านที่แบบโลกเขาเนี่ยมันเลยโลกไปแล้วมันเป็นลิงเข้าใจไหม อย่างนั้นเราใช้ไม่ได้ ไปที่ไหนเราพูดจริงๆวันนี้เนี่ยควรจะพูดเราพูดเสียนะมันเวลามันจะได้พูดมันเรื่องมาเกี่ยวข้องกันดูเด็ก รักสงสารเด็กเพราะฉะนั้นจึงชอบเล่นกับเด็ก ดูสัตว์รักสงสารสัตว์จึงชอบเล่นกับสัตว์กับเด็กนะ เช่นหมานี่เหมือนกันพันไปเลย นั่นไม่ใช่อะไรนะความรักความสงสารที่ทำให้เป็น แล้วดูเป็นชั้นๆขึ้นมาก็มีความเมตตาเป็นชั้นๆชั้นๆนะ พอมาดูพระเราที่นี่มันเป็นไม่เป็นอย่างนั้นนะ ดูพระเราแทนที่จะ ยิ้มแย้มแจ่มใสเบิกบานสำหรับ พระทั้งหลายที่เป็นสากยบุตรมองดูพระแล้วสะเทือนใจปึ่งเลยดูพระไม่ชั่วหน้าเป็นอย่างนั้นนะ ผู้หนึ่งปฏิบัติดีปฏิบัติชอบรักสงวนอาจทำเทิดทูนสุดหัวใจแต่ผู้หนึ่งมาทำลายต่อหน้าต่อตาประเภทนั่นแหละประเภทที่ดูกันไม่ได้พูดให้มันชัดซะเราพูดอย่างจริงจังอย่างนี้แหละ เดี๋ยวนี้มากลับมาดูพระด้วยกันมันดูไม่ได้ว่างั้นเลยนะมันเป็นยังไงมันดูไม่ได้นะ เพราะงั้นเราจึงให้เวลาเขาดูแล้วให้เป็นทัศนานุตริยะ เป็นการเห็นที่เลิศเลอประเสริฐคือสมณานันจทัศนังได้แก่เห็นพระสมณะ สมณะคือความสงบกายวาจาใจจากบาปกรรมทั้งหลาย นี่เรียกว่าเห็นสมณะอันนี้เป็นมงคลอันสูงสุดเราดูเราก็ให้มีความสง่าอยู่ในจิตใจนะ ต้องตีตรงไหนขัดข้องตรงไหนแก้แก้แก้ไปโดยลำดับแก้แล้วมันก็สวยงามดีขึ้นดีขึ้น แก้ไม่อยู่ไม่ถอยแก้จนหลุดพ้นสง่างามไปหมดอยู่ที่ไหนสง่างามเพราะธรรมนี่จ้าไปหมดในโลกธาตุไม่มีอะไรเสมอเหมือนธรรมท่านจะเรียกว่าโลกุตตรธรรมแปลว่าธรรมเหนือโลกโลกนี้โลกไหนก็ตามอยู่ใต้ธรรมเท่านั้นธรรมเหนือให้พากันไปปฏิบัติอย่างนี้นะ ให้ดูตัวเอง ดูสมบัติคือศีลสมาธิปัญญาวิชาวิมุตตินี่ให้ดูอันนี้นะ สังรวมระวังตนเรานั่นเองละเป็นผู้หวั่นมาแล้วตั้งหน้าตั้งตาเข้าสู่สงครามรบกับกิเลสเพื่อจะเอาชัยชนะคือมรรคผลนิพพานมาครองในใจให้เป็นความสง่างามจงดูตัวเองให้มากกว่าดูที่อื่นนะ ดูอะไรๆก็ให้มาเป็นผลบวกสำหรับธรรมะเพื่อเรา ดูอะไรเป็นผลลบผลลบดูไปดูมาจมเลยนะ ฟังไปเรื่อยดูไปเรื่อยจมไปเรื่อย ถ้าเป็นดูแบบธรรมแล้วดูที่ไหนดีหมดดีให้พากันจำมานะเอาละตอนนั้นละเอากราบซะไปเลยพากันจำมา ไปเปิดทางให้แล้ว เปิดทางพัดกันไป พัดหัวเข่าก็อยู่ นั่งพลิกนั่นพลิกนี่ก็จะได้ฉันพลิกสองหนแล้วนะ เวลาฉันยังจะได้พลิกไม่พลิกระว่าอย่างนี้นะเราจะกินระว่าไงเขาจะให้มีคือมันจะให้พลิกปวดนี่เราบอกว่าไม่พลิก เราจะกินมากินอิ่มแล้วอยากพลิก ก็อย่างนั้นไม่ว่าไงมันธาตุขันธ์อย่างนี้ดูที่ธาตุขันธ์มันเหมือนโลกทั่วไป เป็นเครื่องมือเครื่องใช้ของจิตใจธาตุขันธ์นี้นะ คนแต่ละคนละคนอยู่ที่ใจใจเป็นของสำคัญ ใจพาให้เลวเลวสุดขีดนรกอเวจี ก็คือบรรจุคนและสัตว์ที่เลวใจเลวลงไปนั้น เกี่ยวกับมรรคผลนิพพานบรรจุสำหรับคนที่มีใจดี ใจบุญใจกุศลใจศีลใจธรรม ตั้งแต่สวรรค์ขึ้นไปเรื่อยบรรจุผู้ดีทั้งหลายเป็นขั้นเป็นขั้นคุณเอาว่าไปกำลังเทศนะ เอาว่างั้นใครมายุ่งไม่ได้เวลาเทศเทศเพื่อประโยชน์ส่วนรวม นี่สำหรับความดีความชั่วอยู่ที่ใจท่านทั้งหลายอยากเข้าใจว่าอยู่กับสิ่งนั้นสิ่งนั้นนะ อันนี้เป็นเรื่องกิเลสหลอกโลกให้ตาฝ้าตาฟางตามืดตาบัว โดนโน้นโดนนี่สุดท้ายก็ลงไปโดนนรก ด้วยความภาคภูมิใจตัวเองว่าสิ่งนี้เป็นของดี ความจริงมันไม่ใช่ของดี มันของเลวมันคือฟืนคือไฟถ้าหลงมันแล้วเป็นอย่างนั้น ถ้าไม่หลงก็ใช้เป็นประโยชน์ธรรมดาธรรมดา ถ้าหลงเป็นอย่างนั้นแหละ ยังชี้ลงไปแล้วว่าใจเป็นสำคัญมากนะ ขอให้บำรุงใจให้ดี สิ่งที่จะทำให้ดีได้แก่ธรรม คือความดีงามทั้งหลายเรียกรวมแล้วเรียกว่าธรรมนั่นแหละให้ประดับตนด้วยธรรม ตื่นขึ้นมาก็อย่าคิดตั้งแต่ เรื่องกิเลสวิ่งตามกิเลสจนกระทั่งหลับบางรายนอนไม่หลับก็มีเพราะความคิดมากกิเลสลากถูไป จะนอนไม่หลับมันไม่ยอมให้หลับเพราะความคิดความปรุงความยุ่งเหยิงวุ่นวายความทุกข์ความลำบากเต็มหัวใจ อันนี้มันหมุนเลยหลับไม่ได้ก็มี นี่แหละเรื่องของกิเลสทำสัตว์โลกให้เป็นอย่างนี้ เรื่องของธรรมไม่เป็นตรงกันข้ามเลย ไปอยู่ที่ไหนสบายสบายธรรมอยู่ในหัวใจสบายหมด สมบัติเงินทองเข้าของสำหรับพระเราแล้วปัดหมดเลยไม่ยุ่ง กับอะไร เอาเฉพาะเนี่ยธรรมสมบัติเข้าสู่ใจอย่างเดียว พยายามระมัดระวังประคับประคองบำรุงรักษา ด้วยความดีงามด้วยสติธรรมปัญญาธรรม วิริยะธรรมความอุตสาห์พยายามอดทนขันติธรรม อดทนเพื่อบำรุงตัวเองให้เป็นคนดีใจนั้นแหละเป็นสำคัญให้พยายามในใจนั้นมีทั้งธรรมมีทั้งกิเลส ส่วนมากกิเลสนี้กำลังมากกว่าใจ ในเบื้องต้นมองหาตัวคนแทบไม่เห็นไม่เจอ จะมีแต่กิเลสหมดทั้งตัวทั้งตัว ภายในใจเป็นกิเลส เต็มตัวแล้วออกมาทางกิริยามารยาทก็กลายเป็นเรื่องของกิเลสไปหมดนั่น ถ้าทำเข้าแทรกแล้วฝืนกิเลสระงับกิเลสให้เป็นธรรม มันอยากทำชั่วเราไม่ทำเราจะทำแต่ความดีนี่คือฝืนกัน ฝืนแล้วฝืนแล้วฝืนหลายครั้งหลายหนมันก็ดีขึ้นมาดีขึ้นมาดีขึ้นมาต่อไปความชั่วของกิเลสที่มันแสดงออกมาค่อยอ่อนลงอ่อนลงความดีพุ่งตัวขึ้นเรื่อยเรื่อย นี่จากการฝึกนะถ้าไม่ฝึกอยู่เฉยๆให้ดี ไม่มีทางจะดีได้จึงขอให้ท่านทั้งหลายนำธรรมะไปปฏิบัติตน สมชื่อสมนามว่าเราเป็นลูกชาวพุทธ เมืองไทย พูดได้เต็มปากเลยว่าเมืองไทยคือเมืองศาสนาพุทธมากต่อมากละจึงเรียกว่าแดนแห่งพุทธศาสนาอยู่ที่เมืองไทย เมื่อเราไปอยู่ที่เมืองไทยด้วยศาสนาแล้วให้นำศาสนาไปปฏิบัติตน การคิดการปรุงอะไรๆความคิดนี่เร็วมากนะมองไม่ทัน ท่านผู้จิตที่บริสุทธิ์สุดส่วนแล้วพ้นจากสมมุติโดยประการทั้งปวงแล้ว ท่านจะได้เห็นชัดในขันธ์ทั้งห้า ที่เป็นเครื่องมือของกิเลสแต่ก่อนที่มันนำไปใช้นี่หมุนติ้วติ้วของมันนะ ยิ่งมีกิเลสพาหมุนไปแล้วเป็นไฟไปเลยเป็นไฟไปเลยทีนี้พอทำ ดับได้หมดกิเลสอยู่ในขันธ์นั้นดับหมดขันธ์นั้นเลยกลายเป็นเครื่องมือ ของธรรมไป มันคิดแต่ไม่เป็นภัยนั่น มันจะเช่นอย่างสังขารนี่พระพุทธเจ้าสาวกอรหันต์ทั้งหลายคิดได้เหมือนกัน แต่คิดด้วยความเป็นธรรมมีแต่ขันธ์มันดีดของมันมันคิดมันปรุงของมันธรรมดาธรรมดาเพราะส่วนใหญ่ แต่กิเลสที่เป็นเคยเป็นเจ้าของของมันดับหมดแล้วก็เหลือแต่ขันธ์เพราะฉะนั้นขันธ์จึงทำหน้าที่ของขันธ์ธรรมดาตามที่เป็นเครื่องมือ ของใจใจที่เป็นกิเลสขันธ์ก็กลายเป็นกิเลสไปด้วยกันเป็นฟืนเป็นไฟไปด้วยกัน เมื่อจิตที่ บริสุทธิ์เต็มที่แล้วขันธ์ก็กลายเป็นขันธ์ล้วนๆ ไม่เป็นพิษเป็นภัยต่อตนเองและผู้อื่นผู้ใดทั้งนั้นนั่น มันอยู่ที่ใจนะ ใจเป็นของสำคัญขอให้ฝึกได้เถอะ จะเห็นความแปลกประหลาดอัศจรรย์ในตัวเองเกิดมาเราไม่เคยคิดเคยคาดเคยฝัน แต่เพราะอำนาจแห่งความดีที่หนุนเข้าไปหนุนไปก็ถึงแดนแห่งความ ที่เราไม่เคยคาดเคยหมายนั่น จนได้ไม่สงสัยนะ เนี่ยทำที่อัศจรรย์แล้วเลยคาดหมายทุกอย่างนะ ไม่มีใครจะคาดหมายได้เลยตัวเองผู้ท่านได้รับผลสำเร็จนั้นแล้ว ก่อนหน้านั้นท่านจะเป็นเหมือนเราท่านพอถึงนั้นแล้วปึ่งนี่ขาดชาวบ้านไปหมด บรรดาสมมุติทั้งมวลไม่มีเหลือเลยสิ่งที่ปรากฏขึ้นนั่นเป็นสิ่งที่คาดหมายไม่ได้เลยนั่นแหละที่ว่าผิดคาดผิดหมายคือธรรมชาตินั่นนะ นี่ละจิตเป็นได้ถึงขนาดนั้นนะ ถ้าเราพยายามฝึกนะให้พากันฝึกนะอย่าปล่อยให้แต่กิเลสลากถูไปทั้งวันทั้งคืนทั้งเขาทั้งเรามองดูทั่วโลกเหมือนกับกงจักรมันหมุนตลอดเวลาเพราะกิเลส เวลามันเปิดแล้ว เปิดงานนี้ ไม่มีเครื่องมือดับมันนะเปิดตลอดต้องเอาความหลับเท่านั้นได้ระงับกันถ้ามันหมุนติ้วติ้วซะเกินไปหลับก็หลับไม่ได้เพราะความทุกข์ร้อนความเป็นฟืนเป็นไฟภายในใจกวนใจจนกระทั่งหลับไม่ได้ก็มีนี่แหละอำนาจของกิเลสมันทำถึงขนาดนั้น อำนาจของธรรม ไม่เป็น ถึงธาตุขันธ์มันจะไม่หลับมันพิการอย่างไรใจก็สง่าอยู่ตลอดเวลาดูมันอยู่มัน มี เวลาธาตุขันธ์มันกำเริบเป็นของมันโดยที่จิตใจไม่เข้าไปเกี่ยวข้องเลยนะธาตุขันธ์มันกำเริบมันนอนไม่หลับก็มีแต่จิตก็เป็นจิตไม่ยุ่งกันมันนอนไม่หลับก็รู้อาการของมัน มันพิกลพิการตามเรื่องของขันธ์ของมันใจก็ไม่พิกลพิการกับมันก็สนุกดูนั่นให้มันเห็นชัดๆนี่แหละที่ ไอ้ละธาตุขันธ์เป็นเครื่องมือของใจ ถ้าหากว่ามีกิเลสเข้าไปแทรกแล้วไปใหญ่เลยนะ ว่ากันจำเอาให้ระงับบ้างนะ ที่ภาวนานี่เห็นได้อย่างชัดเจนนะระงับความคิดปรุงทั้งหลายด้วยบทภาวนา เอาบทภาวนาทับบทความคิดปรุงต่างๆนั่นจะเช่นพุทโธพุทโธเป็นต้นมีสติอยู่นั่นมันจะคิดว่าไหนไม่ให้มันคิดบังคับให้มันคิดอยู่กับบทธรรมนี่แหละมันทำงานธรรมทำงานถ้ากิเลสทำงานคิดเป็นกิเลสไปหมดถ้าทำงานคิดขึ้นมาเป็นธรรมเช่นพุทโธพุทโธคิดวันยังค่ำเป็นธรรมวันยังค่ำบำรุงส่งเสริมจิตใจให้มีความสงบร่มเย็นจากนั้นก็สง่างาม นี่แหละความคิดของเป็นธรรมความคิดเป็นกิเลสใช้สังขารอันเดียวกันแหละแต่สังขารหนึ่งเป็นกิเลสสังขารหนึ่งเป็นธรรมเช่นพุทโธพุทโธเป็นธรรม นำพุทโธนี้เข้ามาระงับดับใจสงบเย็นลงไปเย็นลงไปว่ากันจำเอานะ เรื่องธรรมชาติที่เลื่อนเลยอยู่กับหัวใจของทุกคน แต่เพราะอำนาจของกิเลสมันปิดบังหุ้มห่อไว้ให้หมดนะ แล้วโลกทั้งหลายก็ยอมรับมันตลอดมาไม่มีใครที่จะฝืนกิเลส แล้วมีการต่อสู้กิเลสไม่เชื่อกิเลสอย่างนี้ เรียกว่ามีน้อยบ้างมากทีเดียว นอกจากผู้ปฏิบัติทางด้านธรรมะนี่คือเพราะฉะนั้นจึงมีการต่อสู้กัน ระหว่างกิเลสกับธรรมจึงต่อสู้กัน มันขี้เกียจเราขยันหนักต่อสู้กัน มันอ่อนแอเราเข้มแข็งนี่ทำไปอย่างนั้นนะ มันไม่อยากทำความดีเอาทำความดีนี่ฝืนกันไปเรื่อยๆเมื่อความดีได้รับการบำรุงส่งเสริมไปเรื่อยๆแล้วความดีนี้จะเด่นขึ้นเด่นขึ้นความชั่วที่เป็นเรื่องของกิเลสนั้นจะอ่อนตัวลงอ่อนตัวลง สุดท้ายกิเลสขาดสะบั้นไปหมด ทีนี้แดนแห่งความเกษมสำราญอันเลิศเลอขึ้นมาเองในหัวใจดวงนั้น ที่ไม่เลิศก็เพราะความเลวบังคับมันอยู่คือกิเลส มันบังคับจิตใจให้เลว ใครจะตกแต่งอะไรให้ดีให้สวยขนาดไหนก็ตามเถอะขึ้นที่ว่ากิเลสตัวสกปรกตัวเลวอยู่ภายในจิตใจมันจะเลวอยู่ในตัวของมัน ขึ้นไปอยู่หอปราสาทตัวเลวก็ไปอยู่หอปราสาทเหมือนกันกับเขา สร้างโรงผีนั่นแหละ สร้างประดับประดาตกแต่งให้สวยงามขนาดไหนก็ตามผู้ที่จะเข้าไปอยู่ในโรงผีคือคนตาย มันดูได้ไหม มองดูตั้งแต่ข้างนอกสวยงามแต่ข้างในคือผีตายอยู่ในนั้น นั่นละไอ้เครื่องประดับตกแต่งอะไรก็ประดับผีทั้งเป็นผีทั้งเป็นถ้าดูด้วยธรรมเป็นอย่างนั้นนะถ้าดูด้วยกิเลสแล้วเป็นบ้าไปเลยอะไรก็ไม่พออะไรไม่พอดีสว่าปลูกบ้านหลังนี้ไม่พอหลังนั้นไม่พอฟากหนังหนึ่งชั้นไม่พอสองชั้นสามชั้นจะเอาไปแข่งชั้นดาวดึงส์สวรรค์ชั้นดาวดึงส์หอปราสาทของมนุษย์ ที่สกปรกที่สุด สร้างหอปราสาทขึ้นมาเราจะไปเอาไปแข่งหอปราสาทราชบุตรเจียนของเทวดาซึ่งเป็นปราสาททิพย์มันเข้ากันไม่ได้นะ ให้เราพิจารณาให้รู้ตัวเอง อกตัญญูตาให้รู้จักตน อย่าเย่อหยิ่งจองหองอย่าพองตัว ให้เลยฐานะของตัว อยู่ที่ไหนอยู่ไปอยู่ไป ทำไปความดีทำไปขวนขวายหามาเลี้ยงธาตุเลี้ยงขันธ์หาไม่หาไม่ได้เพราะธาตุขันธ์มีความบกพร่องต้องการตลอดเวลาพาอยู่พากินพาหลับพานอนพาขับพาถ่ายมีแต่เรื่องขันธ์ทั้งนั้น เราจำเป็นต้องหามาเยียวยากัน เอาที่เรื่องจิตจิตมีความบกพร่องอยู่มากทีเดียวเรียกร้องหาความช่วยเหลือจากเจ้าของเอาสร้างเข้าไปความดีสร้างเข้าไปจิตใจนี้จะค่อยเอิบอิ่มขึ้นมาเอิบอิ่มขึ้นมาแม้สมบัติภายนอกจะไม่ดีก็ตามแต่จิตใจเอิบอิ่มเอิบอิ่มด้วยศีลด้วยธรรมมันก็เย็นไปเรื่อยๆคนเรานี่แหละความเอิบอิ่มจริงๆคือใจมีธรรมเย็นสบายไปหมด นี่มองดูโลกมันพูดจริงๆไม่ได้มองดูด้วยความดูถูกมองดูด้วยความจริง มองดูมันเป็นยังไงมองดูธรรมเป็นยังไงมองดูโลกเป็นยังไงก็คือมองดูโลกคือมองดูของสกปรกมองดูธรรมคือของสะอาดมันต่างกันยังไงของสกปรกกับของสะอาดเป็นยังไงนั่นแหละมันต่างกันอย่างนั้น อยู่ในหัวใจของเราถ้าชำระของไปเรื่อยๆจิตมีความสะอาดผ่องใสขึ้นเรื่อยร่างกายของเราตัวสกปรกแต่มันอยู่ในท่ามกลางความสกปรกสง่างามอยู่ในนั้นนั่นเป็นอย่างนั้นนะวันนี้พูดเรื่องตรงนี้ละไม่พูดมากแล้วเอาละพอ เหนื่อยทุกวันทุกวันเทศทุกวัน ไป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 พูดนี่ไปเลยให้พอแล้วจะเหลือให้พอแล้วไปไปไป
ค่ะกลับบ้านวันนี้เจ้า
ไปนึกว่าไปแล้วกลับมาแล้วเพิ่งจะไป
ค่าบูชาธรรม 2,000 นะคะ
พอใจ ไปแล้วไปแล้ว
เช้าวันนี้ทองคำได้4 บาท ได้4 บาท 84 สตางค์ครับ
พอใจพอใจให้ได้ทุกวัน ไปแล้วไปแล้วนะ ก็ ขาดเข่า ขาดมากนะ ลูกต้องระวัง พอไปได้สัก4 5 9ไปได้ ที่แรกระวัง